ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอน้อมรับมีเวลาประมาณ 15 วัน ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเกิน 100% เนี่ยดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกัน ทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ อันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆ ถ้าลองฟังดูจริงๆ ก็จะเข้าใจว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะ ก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ พี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะ ดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ยินดีนะคะ ยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะ พร้อมที่จะทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ แล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ